วันนี้
Today, we have breaking news.
เราได้มีข่าวลือนะครับทุกคน
Today is rapper Lil Granny's birthday.
วันนี้คือวันหยุดของคุณยายแรปแกนี่นะครับทุกคน
Wish her a happy birthday, she's 68 years old.
ขอให้เธอมีความสุขในอายุ 68 ปีนะครับ โอ้จริงปะเนี่ย วันนี้วันเกิดคุณยายเหรอเนี่ย ฉันลืมไปเลย บ้าจริง นี่ <coughs> สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน game Roblox กันนั่นเองนะครับทุกคน เย้ ซึ่งวันนี้นะครับ เป็นวันเกิดของคุณยาย บอกเลยว่าเรากับน้องลืมสนิทเลยใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเสียงโทรศัพท์มาไปกันเถอะปะใครโทรมากันนะ
วิมีคนโทรมา
จึ๊บ ฮัลโหลครับ
Yo lil grandson.
สวัสดีจ้าหลาน อ้าวคุณยายนี่นะ สวัสดีครับคุณยาย
I'm coming to your place since it's my 68th birthday.
ฉันกำลังกลับบ้านวันนี้คือวันเกิด 68 ปีของฉันนะจ๊ะ
See you soon, lil bro.
เจอกันเร็วๆนี้นะจ๊ะ หลานรักของยาย <gasps> ยายจะมาแล้วเหรอ ตายแล้วเรายังไม่ได้จัดบ้านเลย โอ้ยทำไงดีทำไงดีทำไงดี
รีบทำความสะอาดบ้านเร็ว
โอเคโอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราต้องไปซื้อของที่ร้านค้านะ ไป
เอา
เอา ไปกันเถอะไปกันเถอะ
วิใครทิ้งขยะที่ล่างเนี่ย
เออ ขยะเต็มเลยอ่ะ
เก็บเก็บเก็บ
เก็บได้เหรอ
เก็บได้
เก็บได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้ามีขี้ด้วย ไป
ร้านค้าอยู่ใกล้บ้านก็สบายอย่างนี้แหละ
ใช่ เพราะหมู่บ้านเรามันเล็กไงน้องจำไม่ได้หรอ อันนี้คือร้านค้าในท้องถิ่นนั่นเอง ตื้อดือ
มีกระเป๋าให้ซื้อของ
เราต้องไปซื้อของอะไรอ่ะ
วิ
นี่มีต้องซื้อไอศครีม
มานี่มานี่ มีอันนี้ด้วย
แล้วก็ซื้อเป็น
เดี๋ยวหนูซื้อหมวก
นม
เรา
ชืบอันสุดท้ายคืออะไรอ่ะ อันสุดท้ายเราต้อง
ไข่เอาไข่ได้ไหมอ่ะมาเอาไข่
ใช่มีไข่ด้วย นี่ต้องซื้อไข่
ซื้อไข่สุด กดไข่
เรียบร้อย
เสร็จแล้วไปจ่ายเงิน
จ่ายเงินที่แคชเชียร์
ไม่มีเงินอ่ะ
เอา
ให้แท้จ่ายเลย
ให้พี่จ่ายเลยเหรอ โอเค นี่มาจ่ายเงินที่แคชเชียร์นะทุกคน
Thanks.
เรียบร้อยโอ้$300เลยเหรอเนี่ย
กลับบ้านกัน
ป้ากลับบ้านกันเถอะทุกคนปะ
ไม่เอา
เค้กแค่นี้$300เลยเหรอ พี่ไม่มีตังค์แล้วเนี่ย น้องทำเค้กเป็นหรือเปล่า
เป็น
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่รอดูนะทำยังไง เรียบร้อยอย่างแรกเราต้องเอาไข่มาวางนะทุกคน
อย่างแรกเตรียมของก่อน
ใช่ เอาเตรียมของมาใส่ อุ๊ย มีหมวกปาร์ตี้ด้วยเห็นไหม มีนม
นี่ไงเสร็จแล้ว
เรียบร้อยเค้กเขียนว่าอะไรอะ ยำยำเอา เค้กอร่อยอะเค้กเขียนว่าอร่อยเฉยเลย
เราต้องการจัดสถานที่แห่งนี้ขึ้นมาตอนนี้
ใช่ต้องแล้วห้องติดตั้งของปาร์ตี้นะ อย่างแรกต้องไปเปลี่ยนโปสเตอร์ก่อน
เปลี่ยนโปสเตอร์
นี่ไงนี่ไงโปสเตอร์นี้
เรียบร้อย
เรียบร้อย แล้วอีกอันหนึ่งอยู่ไหนอะเปลี่ยนโปสเตอร์ตรงไหนอะ
นี่หรือเปล่าใช่ไหมเนี่ย นี่ไงนี่ไง
ตรงนั้นนั้น
เรียบร้อย
เรียบร้อยต่อไปเราก็ต้องตั้งแบนเนอร์นะทุกคนนี่ไง
คืออะไรอ่ะ
มันเหมือนเป็นแบบไอที่ห้อยอ่ะเนี่ย นี่เรียบร้อย พวกเราทำทั้งหมดแล้วทุกคน เย้ ยายต้องรักสิ่งนี้แน่นอน เชื่อพี่ไหมน้อง
เรามานั่งรอคุณยายกัน
ได้เลย อ้าว
<laughs>
เอ้ย
วิคุณยายมา
คุณยายมาไวมากดีนะแล้วเสร็จทันพอดี ใครน่ะ
เปิดประตูเร็ว
เฮ้ยเอ้ย
คุณยายเต้นมาแต่ไกลเลย
คือ คุณยายกำลังลันล่างกับวันเกิดตัวเองเลยทุกคนดูดิ คุณยายโคตรจะรวยอะ
คุณยายใช้โทรศัพท์รุ่นไอโฟนด้วยนะ
Yo.
เออไอโฟนอะไรเดี๋ยวดูสิ
โย่
โย โยเฉยเลย
Is that cake?
มันเค้กไหม
เค้กอยู่ไหนน่ะ
ฮะ ยายมานี่ยาย
อ๋อ นี่คุณยายมาดูตรงนี้สิ
ยายมานี่เร็ว
นี่ยายมาดูตรงนี้ พวกเราทำเค้กให้คุณยายตรงนี้นะอุ้ยตกใจหมดอีก
Sick, let's
มายืนนี่
คุณยายว่ามาทำไม
วิเค้กยายอย่าไปเหยียบนะ
เอาโอเคเอา เราต้องแบ่งเค้กนะ
แบ่งเค้กเหรอ
ใช่
Let me post this on my story.
เดี๋ยวคุณยายจะโพสต์
ให้ฉันโพสสิ่งนี้ในเรื่องของฉัน
คุณยายจะถ่ายรูป story หรอ ลง IG หรอ
วิกดไลค์ให้ยายเร็ว
นี่ไง
ตึ๊ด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 
กดไลค์ก่อน เอา
That cake was delicious, lil son.
เค้กนี่อร่อยมากเลยนะหลานยายโคตรชอบเลย จ้า
Now, if you don't mind, I got a concert tonight.
ตอนนี้ถ้าคุณ
แล้วคุณไม่รังเกียจไปคอนเสิร์ตกับคุณยายไหม
ไม่รังเกียจฉันจะมีคอนเสิร์ตในคืนนี้
Peace.
ความสงบสุข
นะขอร้องล่ะ เอา
อ้าวยายกลับแล้ว
เราต้องไปเตรียมตัวไหมเนี่ย
เตรียมตัวอะไรอ่ะ
เพราะคุณยายบอกว่าจะชวนเราไปคอนเสิร์ตไง
ไปคอนเสิร์ตเหรอเย
เย่้ เดี๋ยวไปอาบน้ำดีกว่า อันนี้ห้องอะไรเนี่ย อุ้ยห้องอาบน้ำเหรอ
ห้องน้ำไงจ๊ะ
Breaking news.
อุ้ย
วิข่าวอะไรอ่ะ
ข่าวอะไรอ่ะ
Rapper Lil Granny posted about a cake.
คุณยายโพสต์เกี่ยวกับเค้กในอินสตาแกรมของเขา
She mentions, "I love this cake so much.
เธอกล่าวถึงว่าเธอรักเค้กเนี่ยมากอุ้ย
10 out of 10.
ให้10 เต็ม 10 เลยเหรอ
The person who made this cake lives in Robloxian Road."
คนที่ทำเค้กนี้อาศัยอยู่ใน บ้านแหล่งแห่งนี้ บ้านโรบอกเซน เอ้าทำไมอ่ะ
พี่ชายรีบอาบน้ำเร็ว
เฮ้ย ต้องรีบไปอาบน้ำก่อน ว่าแต่ ทำไมนะพูดถึงอีกแล้วว่า คุณยายเป็นคนดังในอินสตาแกรมหรอ
เป็นไปได้นะพี่
เออเรามีคุณยายเป็นคนดังแน่เลยถูกแล้วใช่ใช่
มีคนกดติ้งนอง
คุณยายกลับมาอีกแล้วเหรอเนี่ย
ตอนตอบเปิดประตู
สวัสดีครับคุณยายอะ
อุ๊ยใครอ่ะ
เอ้ยใครอ่ะ
Hey, I want your famous cake.
เขาเอาอะไรมาด้วยเนี่ย
ฉันได้ยินว่าเค้กของคุณนั้นอ่ะอร่อยมากๆเลยเออไม่ใช่นะครับ มาผิดบ้านหรือเปล่าเอา
เอาอะไรเนี่ย ฉันต้องเตรียมตัว
พี่ว่านะเขามาผิดบ้านแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวนะ
ฉันต้องเตรียมพร้อมหลายพันคนจะมาฮะ
อ่ะเดี๋ยว หลายพันคนจะมาคืออะไรอ่ะ
ยายออกข่าว หรือว่าเขาจะชอบเค้กของพวกเรา
แล้วก็ผิด อาจไม่รู้อ่ะแล้วต้องไปเอาไม้เบสบอลที่ไหน
หยิบไม้กระดานจากถนน
ถนนเนาะ
ไม้กระดานอะไรอ่ะพี่
เบสบอลเปล่า
เปิดประตูสิ ไหนอะไม้เบสบอลนะ
เบสบอลอยู่ไหนวะ
อะไรอ่ะ
คือ
เดี๋ยวเราแยกกันหานะ
โอเค
นี่ไม้อะไรเนี่ย นี่ไม้อะไรอ่ะ ไม่น่าใช่มั้ง นี่ไงไม้ฟรี คว้าไม้เร็วพี่
นี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ วิหน้ากากอะไรประหลาดจัง
ปึ๊บ กลับไปที่บ้าน ทำไมเราต้องเตรียมไม้ด้วยอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ หรือว่า
สร้างบ้าน
<laughs>
<laughs>
เราต้องปิด ไว้ตรงหน้าต่างเหรอ
มันคือคว้าเอ้ยมันคือค้อน ให้เราทำอะไร
อ่ะ
บอร์ดบนหน้าต่างชั้นบน
ข้างบนเหรอ
ไปด้านบนกัน บอร์ดอะไรเหรอ มันคืออะไร
นี่ไงนี่ไง อ๋อเราต้องมาปิด หน้าต่างปิดทำไมอ่ะ
ใช้ค้อนนี่ไง
เอา
เอาลืมหยิบค้อน
พี่ไม่มีค้อนอ่ะ เอาค้อนมาจากไหน
อ๋อค้อนมาจากตรงนั้นไงพี่
ฮะ
หน้าต่างปิดหรือยังอะ
ค้อนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ด้านล่างนู่นมานี่ ไปนอกบ้านยังเห็นเลย
อ๋อนี่ไงเนี่ยค้อนอยู่ในมือ
โอ้ตายแล้ว
นี่ด้วยไหมอ่ะ
เขาให้เราไปทำอะไรอ่ะ
ถ้าเราเอามาปิดหน้าต่าง
เอาค้อนปิดให้ครบทุกหน้าต่าง
5 บาน อันนี้ด้วย
อ๋อนี่ไงบานสาม ทำไมเนี่ย
ชืบทำไมอ่ะอย่าบอกนะว่า อย่าบอกอ๋อพี่รู้แล้วจะมี FC คุณยายมารุมถ่ายรูปเราเอ้ยมาบ้านเรานั่นเอง
โอ้อย่างนี้นี่เอง
ต้องแต่งตัวดีแล้ว
ไปอาบน้ำก่อนนะ
โอเคเอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยทุบกระจกเลยเหรอ
เขามาทำลายหน้าต่างเรา
ไอคนนี้นี่นายคนหน้าโรคจิตอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย มันทุบกระจกบ้านเรา
อย่างนี้ไม่ปลอดภัยแล้วเราต้องรีบลงไปดูนะ ไปไปไป
หยิบไม้เบสบอลชั้นบน
ชั้นบนอยู่ไหนไม้เบสบอลอะไร
หยิบปืนได้ไหมเนี่ย นี่ไง นี่
ไหนอ่ะ
นี่คือกฎกติกาที่เราต้องทำก่อนถึง6 โมงเช้า หยิบไม้เพื่อวางเติมไฟเรื่อยๆนะทุกคนเพื่อไม่ให้ไฟดับนะ แล้วก็หน้าต่างทั้งหมดเต็มไปด้วยคนตาย หน้าต่างทั้งหมดเต็มไปด้วยใครก็ไม่รู้ แล้วเราก็ต้องเติมพลังงานที่ชั้นบนนะทุกคน energy ขวด energy นะ อันนี้คือหลอดพลังงานของเรา
สงสัยเราต้องแบ่งคนละหน้าที่กันแล้ว
อ๋อ window ไฟ อ๋อ ต้องดูไงเนี่ย energy คือต้องไปกินน้ำ ส่วนไฟก็คือต้องเติมไฟ เดี๋ยวพี่เติมไฟ
โอเค
อย่าให้หน้าต่างเต็มก็พอ โอเคส่วน energy เดี๋ยว
ไม่แน่ ทำไมไม้มันเขียนว่าค้างคาวอ่ะงงอุ๊ยขณะนี้เป็นเวลาที่ขึ้นอุ๊ย
แอปแปลผิดหรือเปล่า
แฟนคลับยายมาเต็มเลย
จริงเหรอ
ไฟอยู่ไหนดูด้วยนะ
กูไม่ได้ใช้คอมละ เดี๋ยวพี่ดักตรงนี้
นี่ไงนี่ไงไฟอ่ะ เออพี่ไทยอยู่แถวนั้นก็ดูด้วยแฟนคลับยายมาเต็มเลย
ใช่
ถึงว่าแหละยายได้ออกข่าว
เติมไฟเอง อุ้ย
อุ้ยมานั่งเฉยเลย
ตัวพี่ไปกินพลังงานก่อนนะ
โอเคเร็วๆ เลือดบกเลย
ชึบ
ใช้ พี่ไทย มาหรือยัง
กินแล้วกินแล้วพี่ตัวไปกินพี่ตัวไปกิน ชึบ
โอ้ต้องกินเรื่อยๆเหรอ ตอนนี้ไง
โอเค
โอเค ขณะนี้เวลาตี 1แล้วทุกคน
โอเคอย่าลืมดูพลังงานตัวเองด้วยนะ
สู้ๆจ้ะ อุ้ยมาอีกแล้ว ยายเราดังขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยมาอีกแล้ว
พี่กินพลังงานก่อน
โอเค อุ้ยเข้ามา เต็มเลย
พี่ไม่กินพลังงาน
ทำไมเขาเยอะขนาดนี้เนี่ย ทางหนูเต็มเลย
เดี๋ยวพี่ไปช่วยโอ้ยติดติดติด
อุ้ยพี่ไทยอยู่ในห้องน้ำนะ ไปกินก่อน เพื่อความปลอดภัยของเรา เลือดพลังงานเต็มเลย
เติมไฟก่อน
ทางนี้มีไหมโอเคไม่มา
จะพี่ไปกินพลังงานปั๊บ
เอ้ยเอ้ย เอ้า ลืม ว้า
ที่สองแล้วที่สองแล้ว
โอ๊ย
โอ้ยนั่งอย่างเดียวแหละ
โอ๊ย กินพลังงานก่อน
อืม
ไปกินแล้วใช่ปะ
กินละกินละ
โอเค
ไม่มาแล้วหนึ่ง
ลงไป ขณะนี้ดูเดือดมากเลยแฟนคลับยาย
แฟนคลับยายเยอะเกิน ไปกินพลังงานก่อน
คนเติมไฟยัง
เติมละเติมละ
อุ๊ย ทางพี่ไทยเยอะมาก
มันมาแค่สองคนนี้ โอ๊ย
ไปกินก่อนนะ
โอเค ไหนอะ
อย่าลืมเติมไฟด้วยนะ <coughs> มันมามันมา
หยิบไฟก่อน เติมไฟ กินพลังงานแป๊บ ดื่ม energy ดื่ม energy
เขาจะมาทุบเพื่ออะไรอ่ะเขาอยากกินเค้กของเราเหรอ
ใช่เขาบอกว่าเราทำเค้กอร่อย
อุ้ยอุ้ยพี่ไทย ตีไม่ได้ตีไม่ได้
คนเยอะเหรอ
พลังงานหมดไปแล้ว
ไปกินพลังงานยัง
ยัง
ไปกินเลยไปกินเลย
โอเค
จะหมดยัง
บกไปแล้วครึ่งหนึ่ง ไฟไฟไฟ
ไฟยังรอก่อน กินพลังงานแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูไฟพี่ไทยก่อน ทำไง
เอาไหมเอาไหมตัวไม่ได้พี่ต้องไปเติมเอง เอาไม้หมดอ่ะ ไม้หมดทำไงอ่ะ
มาอยู่กับหนู
เอามาดิพี่ตัวไม้มาใส่ไม้มาใส่
อุ้ยพี่ไทยพลังงานก็จะหมด
มากดไม้ เคก็ไม่กินพลังงานเลย
อุ้ยพี่ไทยหน้าต่างทางพี่ไทยแล้วแล้ว ทางหนูด้วย
เคไปนึง คนเต็มเลย
อุ้ยเลือดบกเลือดบก
โอ้ยสามคนเลยเหรอ
ด่วนด่วน แฟนคลับยายเยอะจนเราตีไม่ทันแล้วเนี่ย
กินพลังงานก่อนนะ
โอเคได้ ทำไมมัน
เวลาไฟดับจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่รู้
ไม้หมดแล้วไม่มีไม้ด้วย
อ้าว สวยละ นี่ไงแช่แข็งคนอะไรน่ะ
ต้องเติมโรบังหรือเปล่ามันต้องซื้อ
คืออะไรอ่ะ ใช่ใช่ใช่ ทางหนูมีไหมทางพี่ไทยมีพี่ไทยทางหนู ห้องน้ำมีไหมห้องน้ำไม่ค่อยโผล่มาดีละ
มีมาหนึ่งตรงพี่
อุ๊ยพลังงานไปเติมก่อนนะ ไฟอ่ะโอ้ย
เออไฟดับจะทำไงอ่ะ
นี่คืออะไรเนี่ย มันต้องเติมอย่างเดียวเลย
ตัวพลังงานจะหมดแล้วมายัง เฮ้ยไฟจะดับเลย
จะเกิดอะไรห้าแล้ว
6 โมงยัง6 โมงยัง
พี่ไทยในห้องน้ำสองตัวเลย โอ้ย
ไม่มีไฟอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟจะหมด โอ้ยอีกบานไหนจัดการมัน เอา
คือมันต้อง save ทุกอันเลยเหรอ โอเคทุกคนสรุปก็คือ เกือบจะชนะละแต่ไฟหมดนั่นเองโอ้ น้อยเกิน